คน มันเจียวอันนั้นแน่นอนเลยชิมก่อน อืม จะไม่ด่าคุณแม่ สวัสดีค่ะพี่น้องบองไปนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านบางค่ำนี่พี่น้องก็เลยไปซื้อของซื้ออย่างมากเพราะในวันจะมีเวลาถ่ายคลิป ขออย่าปิดคลิปเข้าแล้วก็กินนะเพราะว่า มันเสียนั่นตัว มันจะเย็น ได้เลยไปซื้ออันปลาซาบะมาให้น้องทอดกินใหม่ซ้ำ ได้ปลาซาบะอันนี้เป็น ต้มเครื่องในนะคะทุกคนค่ะ ต้มเครื่องในเปื่อยต้มเปื่อยนะแต่ว่านี่คือแบบว่าเพิ่นต้มมาให้แล้วให้มาปรุงเอง ถ้ามันมันก็ใส่เป็นแบบว่า อืม คอยใส่ดีพี่น้องมันจังขม <laughs> คอยมักขมขม
น่ากินอยู่ข้างนอกหลายอยู่เดะ
อืม
น่ากินอยู่ข้างนอก
อืม อืม ลืมเอาแจมนี่ลืมมานำ คอยฝ่าเนาะบางท่าน ว่าจะได้มาส่งของ อืมปิ้งไก่ ปิ้งไก่
ปีกไก่ซาวอา
ฮัลโหลหาซื้อปิ้ง อืม
ปีกไก่ซาวอา
เหรอ
ชิมดูว่าอร่อยไหม
นิ้วเขาคัก ไฟแห้งน้ำมือสาวนะเขาก็ได้กินเจ้าก๋วยจับ มันนัว ปิ้งไก่พี่น้อง อันนี้ต้มอ่ะ แกงจืด เพราะว่า ซื้อมาแต่รสตัดแบบว่ามันมีของมาเรียบร้อยแล้วนะก็มาต้มเอา ก็ต้องมาเสียเวลาอย่าง สำหรับคนรีบๆก็ซื้อมาตุนแล้วพี่น้อง อืมเจ้าพ่อแซ่บอยู่เลย เขาแม่มั้ง เอาแมงดามาจากนั้น มาจากบ้านพี่ตา นะคะนั่งกินอยู่ในเฮือนเลย เพื่อนนั่นตัวล่ะ เมื่อคืนนี่หัน จำงานมันเกิดเนาะจะจะเบิ่งหันล่ะ อืมให้ซองผึ้งนวดเนี่ยลงจากงานมันเกิดอัน แก้วใจนะคะแฟนของนุชชี่พี่น้องเออ เสื้อไผ่กันขออยากนกโป้งแปรตาย พี่นึงกับเปลี่อันถ้าเสื้อไผ่อีเดพว่าเขาไปหาเขา ความลับแจกซ้ำ นี่จะเรื่องตอนนี้มันขึ้นเนี่ยฝนตกอะห้ามเปะเปะอยู่เปียกปัดขึ้น จ้าสีตัดตีมมันตีมคอดพี่ไปบ้านเนาะ มันเกิดความแต่เป็นว่าตีมสัตว์ ไพ่บ่ไม่สุดบ่ให้กินเหล้าน้ำสินะ ว่าจะถ่ายรูปกับบอลแพ้ผ้าบัตร ถ่ายรูปถ่ายคลิปสัมพงสัมผัส เมื่อไหร่เพื่อนแพ็คของพี่น้องค่าแพ็คคงแพ็คของรอจะ อันนั้นอันนี้ละมันเป็นยากเนาะ เมื่อนี่พอมาเสียไทยเมื่อเช้านี้ ผัดไปเอาเบน เพื่อส่งครีมมานะ บ่ค่อยได้ขี่เพราะได้ได้สอมอยู่ เธอขมคักดิ จะเป็นคนซีดีใส่เองแหละ กรุบกรุบดู ดำปื้อๆพี่น้องเอ้ยบ่เป็นแสงอันบ่ไฟเด้พี่น้อง คอยทอดคอกัน คนแกงจืดหมอนหนึงขอปัดย่างไป ปรุงอันนั้นอันนึงขอเริ่มพริกป่าแหล่ปื้อปื้ออยู่ มันกับไหมได้ภายนอกหันลา กรอบนอกเนาะ เละใน อืม โรคเดือกกับหิวเดือกนะน้องคนกะทิอยาก ชอบอะไรขมๆอ่ะ ทั้งคมกว่าแห้งมาก ต้นมันขมอันนี้ดิ ว่ามันขมคือเครื่องก่อห่อดิ อืม กินข้าวเดือกพี่น้องข้าวแรง ครับแล้วแม่กับ อยากนอนมาสู่ตั้งมาสิจอดนอนอยู่ แวะลอยปั๊มหน่อยก็ได้ มาตีสี่เนาะตื่น ปวดอัน เหี่ยวปวดท้องก็ได้ตื่นมาประมาณแปดโมงเมื่อเช้าเนี่ย หกเจ็ดโมงน่ะพยาบาลกวดเงี้ยบึ้มๆอยู่ ไม่แต่หัวขวานหมูพยาบาลไปได้ แซ่บอยู่ดิ มันลดราคาไปหน่อยมันจาก หกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบบาทนะ มันเหลือห้าบาท มันมันเปย์ขึ้นนู่น แค่สัมผัสก็เปียกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวเขาก็เลยซื้อมาจากเขาอีตัวมั้งเหงา บางคนก็ไม่อยากให้กลับมานะคะใหญ่อยู่เป็นโควิดยาวๆเพิ่นว่า ถ้ามูกับวุ่นกันอยู่ ก็บ่อยากกลับไปหรอกเอ้ยยากมันหมาบ่ได้เอาหมาไปนำ หมามันมึนอีตนแม่ แม่เพิ่นเป็นคนเบิ่งหมานะ มันมึนไม่กินหลายพร้อม อร่อยอยู่นะ ถ้วยหนึ่งกับสามสิบเจ็ดบาทก็โอเคอยู่ได้พี่น้องค่าซื้อเยอะบ้านหาสิบบาท ซาบาทได้หมูสับด้วยนะคะ ได้บรรทุกพักอะล่ะคุ้มๆอยู่ดอก ตอนเหย้ามันบ่แซ่บ มันบ่อุ่ม มันบ่นั่นน้ำต้องสู้แบบเส้นหนังโกโก้ ถ้าหนีไปเข้าไปหาเห็ดอะไรมั้งเนาะ อืม ชุมนุมกันอยู่ข้างนอก เสียใจนะจ๊ะวันนี้ฉันกินบ่ได้ค่ะ ค่อยแห้งพี่น้อง คมข้ออยู่เบิดมือมือเนี่ย อย่าหาทำนะ ไปหากินแล้วมันบ่ดีเลยพี่น้อง แพงกับแพง แซ่บกับบ่แซ่บ คือว่าคันอยากคักแท้เบือ ดีกับบ่ดีอ่ะ
อืมจมเมียแล้วบัดนี้
จมกันเลยเด้อ เทศกันแล้วกันนะข้างนอกเทศกันแล้วพี่น้อง เห็นอยู่ว่าข้างในติ๊กต็อกนะแอบฟังอ่ะ ถ้าดักเลย เอาเอาถือที่เขาไปนั่งกินข้างนอกนะ แอบเบิ่งเพิ่น อากาศจะร้อนพี่น้องไปเห็นไฟหัวแต่ตกอัน เมื่อคืน แต่จะคอยไปฮะ มองอันรอบข้างหำเปียกเขาตกแต่ตะบายแต่เที่ยง เห็นไฟตกประมาณสี่ทุ่ม ยันข้าง เราต้องใช้มือนะคะ ลูกก็อยากเมื่อนำ ให้นอนกับยา แค่ระเบิดนะกินพี่น้อง อันนี้หัน กามาตะเรื่องของท่ามาตะยโสธรพอดี อยู่แวะทางเขาเฮือนพอดี เห็นเพิ่นอยู่รถมากเขาขายบักกล้วยขายนั่นขายนี่ขายนั่นกินน่ะนะ ก็เลยจอดเบิ่ง ขายยังจ้าซั่น ต้มเปื่อยซั่นทุนละตัวละยี่สิบบาทพี่น้องเมื่อเศร้าบาท ถืออยู่ดี ก็จะไปซื้อมาต้มมันยังเสียเวลาแล้วพี่น้องหอนก็หอน อันนี้เอามาแล้วก็ต้มได้เลยเห็นไหม เพิ่นมีเพียมาให้นำบ่ มันคือเป็นสีเบียร์จ้ะ
บ่รู้
อันนี้แม่กินจำคนทำนะเพราะผมซื้อมาอันนี้มาแม่เป็นคนเห็น แม่ก็จะอีตัวแล้วเบิ่งหมาพร้อม เขามาจะวิ่งนะเพราะคนกินเหล้ากันหลายเนาะเอ้ย น้องนั่นเด้ เมื่อคืนก็นั่นจะตำรวจมาจับแค่ในฝนตกเพราะตำรวจหุ่มข้อเมื่อคืน จะสำหรับบ่ได้สวยไปน้องเอ้ยเน้นกินมื้อเนี่ย เจียวแมงดาได้เลยด้วยเนี่ย หอมขนาด ภาษีรักเจียวนี่ลุยมาก เบิดอาม่าเอาสั่งข่อยก็โอ๊ย เผาป่าเนาะลวกนอกคาใช่ไหม จำเจียวเลือดๆ แซ่บกว่าสเต็กแซ่บกว่าพิซซ่าก็แม่น เจียวบอง แล้วเฮ็ดรสชาติเดียวกันก็แม่แม่ข่อยเลยคือยายละไมเลย ฮู้เลยว่าเป็นรสแบบว่า บ่ได้เฮ็ดขายแม่พี่น้องรสชาติเหมือนทำกินเอง บ่ได้หวง ของบ่ได้ปั่นก็ตำจากโคกแบบว่า สดๆแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะ ความรู้สึกนั้นเลย กระปุกหนึงนี่กินผู้เดียวได้ประมาณเดือนหนึงเลยล่ะ ยัดแน่นอยู่ได้เพิ่นห้าสิบบาทเนาะ มันคือบใส่ขี้มันนะ อืม เอามาลองให้จับเบิ่งหอมกันหอมขิงข่าตะไคร้มากเลยพี่น้อง ใบบักกูด ใบซ่าโอ้ บ่ได้ใส่ สมอัน แพ็คของส่งหลายอยู่แล้วพี่น้องมันแซ่บ ต้องรอดหาพี่น้องเนาะบ่มีโรงงานผลิตเนาะ แพ็คเองตำเองอืม ไปแล้วพี่น้อง เราจะไปหาอาบน้ำแล้ว อาบน้ำนั่น ขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกช่องทางของผมหน่อยเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ